สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จากโฮมไพครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศรีสมานครับ เข้ามาตรวจไซต์งานที่หมู่บ้านพฤกษาวิว 65 นะครับ วันนี้เข้ามาดูการติดตั้งที่ใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮมหลังกลาง เดี๋ยวเข้าไปดูที่บ้านกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วครับที่ทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์นะโดยใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดนะครับต้องบอกว่านี่ตรงนี้ นี่คือเสาเข็มที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ที่นี่ต่อเติมเป็นห้องครัวนะแล้วก็ใช้เป็นเสาเข็มสแควร์ไมโครไพล์ขนาด 15 เซนในการติดตั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่า ว่ากำลังทำอะไรอยู่ไป ครับแล้วนี่คือทาวน์โฮมหลังกลางที่เราบอกนะครับ ที่เนี่ยเป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ ซึ่งจะใช้เครื่องตอกแบบธรรมดาไม่ได้นะอันดับแรกเลยเพราะว่าประตูเห็นด้านหลังนะครับ ประตูตรงนี้กว้างแค่ 80 เซนทำให้เครื่องตอกขนาดปกติ ซึ่งขนาดปกติเนี่ยคือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ขนาดปกติเนี่ยจะกว้างประมาณสัก 90 เซนนะครับหรือเมตร 10เนี่ยจะไม่สามารถเข้าทำงานได้นะครับ ที่นี่เลยใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดไปตามไปดูกันว่าเครื่องตอกมินิไฮบริดเนี่ยทำงานแบบไหนนะครับอ่ะก่อนอื่นเลย เวลาเครื่องจักรเข้ามาเนี่ยครับถ้าเป็นพื้นแบบนี้นะครับ ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องของเรานะครับ ตัวมินิไฮบริดเนี่ยสามารถเคลื่อนผ่านได้โดยใช้แค่ไม้อัดนะครับ ปู protect เรื่องของรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมีน้ำหนักเบามากนะครับ แค่ 600 กิโลกรัมเองยกเว้นน้ำหนักตุ้มเนี่ยมีความหนักถึงตันประมาณตัน 2 ได้นะครับ ตรงนี้ก็ตัวเครื่องสามารถผ่านเข้ามาได้นะ ทีนี้ในส่วนของประตูตรงนี้นะครับต้องบอกว่าประตูก็แคบนะครับ อยู่ที่ 80 เซน เดี๋ยวผมวัดให้ดูใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ จริงๆไม่ถึง 80 นะ แค่ 77 เซนเองนะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับที่ถ้าเป็นมินิไฮบริดนะครับ ตัวเครื่องมินิไฮบริดเนี่ยกว้างอยู่ที่ 60 เซน 77 เซนแบบนี้เข้าสบายนะครับ ตรงนี้ระหว่างเข้ามานะครับ พ้นตัวบ้านมาก็ใช้ไม้อัดนะครับ ปูไปถึงโน่นเลยถึงด้านหลังบ้านเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวเครื่องไม่ได้ก่อให้เกิดเรื่องของริ้วรอย หรือทำให้ตัวบ้านเสียหายนะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องสามารถผ่านเข้าตัวบ้านทาวน์โฮมหลังกลางได้ครับ ส่วนใหญ่บ้านทาวน์โฮมนะครับก็จะมีหลายท่านเลยที่ซีเรียสว่าจะตอกได้ไหมนะครับ ใช้แบบตอกได้ไหม ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถใช้แบบตอกได้นะครับ แต่เราควรจะเลือกเสาเข็มที่เหมาะกับบ้านทาวน์โฮมนะครับหนึ่งก็คือให้เกิดแรงสั่นสะเทือนน้อยที่สุดนะครับสองก็คือเสียงในการติดตั้งเบาที่สุดนะครับ อย่างตอนนี้ครับเครื่องตอกมินิไฮบริดกำลังตอกอยู่นี่เลย สายงานตรงนี้นะครับ ตามขนาดพื้นที่เนี่ยลูกค้าออกแบบมาให้ใช้เป็นเสาเข็มจำนวน 4 ต้นด้วยกัน สร้างต่อเติมชั้นเดียวเป็นห้องครัวนะ คล้ายๆกับเพื่อนบ้านนะครับดูมุมแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดตอกลงไป ต้องบอกว่าความลึกเท่าไหร่เนี่ย นี่มาตามมาดูความลึก อันนี้คือต้นที่3นะครับน้องเขาจะเขียนไว้เรื่องรายละเอียดไว้ต้นที่3นะครับเสาเข็มที่ใช้นะ13ท่อนนะครับ13ท่อนตรงนี้ถ้าเต็มๆเลยคือ19เมตร50นะครับเห็นว่าลงไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย
18 เมตรครับ18 เมตร 70
ตัดออกไปนะครับได้ความลึกสูงสุดเนี่ยคือ18เมตร70นะครับก็จะมีเสาเข็มโผล่ขึ้นมาเสาเข็มทุกต้นนะครับที่โฮมไพล์ติดตั้งนะตรงนี้เสาเข็มจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนะว่าตอกไม่ลงจริงๆตอกได้แค่นี้จริงๆเพื่อให้รู้ให้มั่นใจเลยครับว่าตรงนี้มันคือการตอกสุดจริงๆครับตอกไม่ลงแล้ว ทาวน์โฮมหลังกลางใช้การติดตั้งโดยใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดกับเสาเข็มสแควร์ไมโครไพล์ขนาด 15 เซนผมจะวัดแรงสั่นให้ดูท่อนนี้คือท่อนที่ 13 คือท่อนสุดท้ายแล้วนะครับจะเช็ค Rustenburg แล้วนะเดี๋ยววัดให้ดูเลยว่าที่ตัวบ้านมีแรงสั่นสะเทือนแค่ไหนแล้วก็ที่รั้วเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนแค่ไหนเดี๋ยวดูที่ตัวบ้านก่อนนะครับวัดแรงสั่นสะเทือนจากจุดตอกนะครับมาถึงที่ตัวบ้าน นะครับให้มันเป็น ที่สุดแล้ว โอ้ไม่มีแรงสั่นสะเทือน กดค้างไว้นะครับเดี๋ยววัดที่รั้ว 0.3 0.4 เลยนะเดี๋ยววัดที่พื้น 0.3 0.4 เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคแล้วที่ตัวบ้านไม่สั่นนะครับไม่สั่นนะครับก็สบายใจได้นะครับที่ตัวบ้านไม่สั่นอ่ะมาดูก่อนว่าทำไมรั้วถึงมีแรงสั่นสะเทือนหรือพื้นยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่นะครับตัวพื้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยวางอยู่บนพื้นเหมือนกับเราอยู่บนพื้นดินแล้วเราก็ขย่มนะครับตรงนี้ก็จะมีแรงสั่นสะเทือนอยู่แล้วนะครับส่วนตัวรั้วเนี่ยถ้าสังเกตดูเห็นไหมครับ นี่ รั้วนี่ทรุดนะครับทรุดจนนี่เหล็กที่เสียบไว้ เห็นไหมครับเจาะ เห็นไหมตรงนี้หลุดออกมาจากหนังเลยนะครับตรงนี้ก็ทำให้รั้วเนี่ยมันตั้งอยู่บนดินอย่างเดียวเลยนะครับเวลาแรงสั่นสะเทือนก็ส่งผลนะครับแต่สังเกตดูนะครับเป็นบ้านโฮมส่วนใหญ่เนี่ยแรงสั่นสะเทือนถ้าใช้การตอกโดยเสาเข็มไอหรือเสาเข็มพวกสปันใหญ่ๆนะครับพวกนั้นจะมีแรงสั่นสะเทือนเยอะแต่ตัวนี้สังเกตดูเสาเข็มสแควร์ไมโครไพล์ขนาด15 เซนแรงสั่นสะเทือนน้อยด้วยนะครับ friction น้อยด้วยเวลาตอกแรงสั่นสะเทือนน้อยมาก และนี่คือไซต์งานบ้านทาวน์โฮมนะครับที่เราทำการติดตั้งเสาเข็มสแควร์ไมโครไพล์ขนาด 15 เซนจำนวน 4 ต้นด้วยกันนะครับติดตั้งด้วยเครื่องตอกมินิไฮบริดแบบนี้นะครับอยู่ด้านหลังเลย ตัวเครื่องสามารถผ่านตัวบ้านได้โดยไม่ทำให้ตัวบ้านเสียหายนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่เพจ The Home Pie Channel YouTube The Home Pie และเรามี TikTok ด้วยนะครับฝากตามกันด้วย สามารถสอบถามมาได้ทุกคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์มนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ